หนึ่งนานมาแล้วฝนตกลงมากลางป่าแห่งหนึ่ง
นิทานด้นสดจากครูและเด็กๆนะคะ นอกจากต้องเกี่ยวกับตัวละครในสวนขวด ยังต้องเชื่อมเรื่องกับเพื่อนคนก่อนหน้าด้วย เป็นปลายทางของการเวิร์กช็อปค่ะ ที่สอนให้เด็กๆได้แสดงออก ฝึกจินตนาการและการเข้าสังคม ซึ่งก่อนจะมาเล่านิทานร่วมกันนะคะ การได้สร้างสวนเล็กๆ ในขวดแก้วด้วยตัวเอง ยังทำให้น้องๆได้เรียนรู้ระบบนิเวศ ที่จะมีความชื้นหมุนเวียนในโหลแก้ว โดยแทบไม่ต้องรดน้ำเพิ่ม กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดย Cherry Theater ค่ะ โรงละครเพื่อการพัฒนา ด้วยแนวคิดเรียนรู้ผ่านการเล่น จากเคยไปลงพื้นที่ชุมชนต่างๆนะคะ หากพอโควิด-19 เข้ามาก็ต้องปรับกิจกรรม สู่ศิลปะที่นักเรียนจบงานได้ด้วยตัวเองค่ะ
พอโควิดปุ๊บเนี่ยมันไม่มีละครได้แน่ๆละครเวทีมันจัดไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเราจัดค่ายที่มันเป็นละครเวทีต้องมาซ้อมละครกันเนี่ยมันไม่ได้ เราก็เลยหันมาดูว่าเอ้ยสวนขวดเนี่ยมันสามารถทำ social distancing ได้ ก็คือต่างคนต่างทำซีนของตัวเองเนี่ยครับก็เลยคิดว่า น่าสนใจ ก็เลยมาซ้อมกันก่อนกับครูกิฟกับน้องๆที่มาช่วยเชอรี่ ซ้อมไปซ้อมมาสนุกสนุกครับ มันก็มีรายละเอียดด้วย เริ่มทำฉากกับมันคิดถึงตัวละคร มี conflict แบบเฮ้ยมันสร้างเรื่องราวได้ดีมากเลย
โรงละครเพื่อการพัฒนามีหัวเรือใหญ่ก็คือคนนี้แหละค่ะ ครูเบิร์ตบุญพงษ์พาณิชย์นะคะ เป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ซีรีส์ผลงานดังๆ ก็อย่างเช่นเรื่อง 30 กำลังแจ๋ว รักมันใหญ่มาก Love Songs Love Series ตอนเพื่อนสนิทค่ะ สอนแต่ละครั้งเนี่ยก็จะชวนครูนะคะ และนักศึกษาด้านการแสดงมาร่วมคิดออกแบบการเรียนด้วยกัน เพื่อใช้ศาสตร์ของละครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกเสียงการเล่าเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย มาพัฒนาทักษะชีวิตที่เด็กๆ น่าจะไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกอาชีพในอนาคตค่ะ